สอง หนึ่ง
ผัวเพิ่นบักหนวดหนวดผัว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับณิชาเองนะคะ มาเล่น Roblox กันค่ะ วันนี้เรามาเปิดร้านงานวัดงานไว
ผิดกันย้อนบ่มีเงินอยู่แหม
นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นร้านไอติมของเด็กนะคะ ไอติมไม่อ้วน อันนี้จะเป็นร้านเสื้อหญิงกับชาย
ออกเมตป้าแม่
อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของเด็กนะคะ เล่นฟรี นั่งได้นะ ทำท่านั่งอ่ะ เนี่ย กดตรงไปที่ท่านั่ง กดไปที่ท่านั่ง กดไปที่ท่านั่งตรงนี้เลย
หาร้านหาตรงนี้เลยแม่ ไปเลย
ทุกคน ทุกคน ร้านเราไม่ตรงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะขี่ก่อนนะ จึ๊บ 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 ไม่อ่ะ ไม่ตรง ตรงแล้ว ไหน โอเค ตรงแล้ว ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามณิชา Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย